วัดอาวุธวิกสิตาราม ตั้งอยู่เลขที่ 137 ถนนจรัญสนิทวงศ์ ซอย 72 แขวงบางพลัด เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร บนเนื้อที่ 28 ไร่ 3 งานเศษ ทิศตะวันออกติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ทิศตะวันตกติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ ทิศเหนือติดกับคลองบางพลัด ทิศใต้ติดกับถนนซอยทางเข้าวัด วัดอาวุธวิกสิตาราม เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านฝั่งธนบุรี ก่อสร้างเมื่อปี 2310 และตั้งเป็นวัดเมื่อปี 2422 ชื่อว่า วัดปากคลองบางพลัด หรือวัดบางพลัดนอก โดยได้ขอพระราชทานนามวัดจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดอาวุธวิกสิตาราม โดยมีพันเอกพระยาอาวุธพันธ์เผด็จ ท้วม เจ้ากรมคลังแสงในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้อุปถัมภ์และบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะสงฆ์ซ่อมแซมกุฏิ หอสวดมนต์ สร้างศาลาการประเรียน รวมถึงสร้างอุโบสถขึ้นใหม่ เป็นทรงไทย หลังคาลด3ชั้น ประดับช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ หน้าบัน เจาะเป็นช่องเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา ประกอบลายปูนปั้นกนกเปลวและกระจกสี บานหน้าต่างด้านนอก เป็นไม้แกะสลักรูปเทพนมประดับกระจก ส่วนบานประตูเป็นไม้แกะสลักรูปกินรียืนประนมมือ พระประธานคือพระพุทธชินราชจำลอง และบนฐานชุกชีเดียวกันนั้น ยังเป็นที่ประดิษฐานพระอัครสาวก4องค์ ภายนอกพระอุโบสถมีพระสยามเทวาธิราช เสาหินพระเจ้าอโศก และธรรมจักร โดยตั้งแต่ได้รับพระราชทานนามวัดใหม่จนถึงปัจจุบัน รวมเป็นระยะเวลา 123 ปี ได้รับการยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2539 โดยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 113 ตอนที่ 44 ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2539 ในปี 2532 สมัยที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ได้ขออนุญาตจากทางวัด ปรับปรุงฌาปนสถานของวัด และซ่อมแซมศาลาบำเพ็ญกุศล โดยได้รับความเห็นชอบอนุมัติจัดเป็นฌาปนสถานกองทัพบกต่อไป เพื่อบริการสมาชิกฌาปนสถานกิจสงเคราะห์กองทัพบก หรือข้าราชการที่ตั้งอยู่บนฝั่งธนบุรี ให้ได้รับความสะดวกในการจัดฌาปนกิจศพ ตลอดจนบริการประชาชนทั่วไป ให้ได้รับความสะดวกยิ่งขึ้น ในเรื่องการจัดการฌาปนกิจศพ ปัจจุบัน วัดอาวุธวิกสิตาราม มีพระเทพปัญญามุนีเป็นเจ้าอาวาส และในปี 2565 นี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล กองทัพบกจะได้นำผ้าพระกฐินพระราชทานกองทัพบก มาทอดถวาย ณ วัดอาวุธวิกสิตาราม ในวันพุธที่ 2 พฤศจิกายน 2565 เพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป